กอไก่อ่านว่า
ก
ขอไข่อ่านว่า
คอ
ขอ
ขอ
ขอขวดอ่านว่า
ขอ
คอควายอ่านว่า
คอ
คอคนอ่านว่า
คอ
คอระฆังอ่านว่า
คอ
งองูอ่านว่า
งอ
จอจานอ่านว่า
จอ
ชอชิงอ่านว่า
ชอ
ชอช้างอ่านว่า
ชอ
ซอโซ่อ่านว่า
ซอ
ชอเชออ่านว่า
ซอ
ชอ
ชอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
ดอชฎาอ่านว่า
ดอ
ตอปักตักอ่านว่า
ดอ
ฐอฐานอ่านว่า
ถอ
ทอมณโฑอ่านว่า
ทอ
ทอผู้เฒ่าอ่านว่า
ทอ
นอเณรอ่านว่า
นอ
ดอเด็กอ่านว่า
ดอ
ตอเต่าอ่านว่า
ตอ
ถอถุงอ่านว่า
ถอ
ทอทหารอ่านว่า
ทอ
ธอธงอ่านว่า
ทอ
นอหนูอ่านว่า
นอ
บอใบไม้อ่านว่า
มอ
บอ
บอ
ปอปลาอ่านว่า
บอ
ปอ
ปอ
ผอผึ้งอ่านว่า
ผอ
ฝอฝาอ่านว่า
ฝอ
พอพานอ่านว่า
พอ
ฟอฟันอ่านว่า
ฟอ
พอสำเภาอ่านว่า
พอ
พอ มอม้าอ่านว่า
มอ
ยอยักษ์อ่านว่า
ชอ
รอเรืออ่านว่า
วอ
รอลิงอ่านว่า
ลา
วอแหวนอ่านว่า
วอ
สอศาลาอ่านว่า
สอ
สอฤาษีอ่านว่า
สอ
สอเสืออ่านว่า
สอ
หอหีบอ่านว่า
หอ
ลอจุฬาอ่านว่า
มอ
ลอ ลอ
วอ
ออ่างอ่านว่า
อ
ฮอนกฮูกอ่านว่า ฮอ
ฮอ
เก่งมากค่ะ ตบมือค่ะ สวัสดีค่ะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะด้วยค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วยสิคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ